ทนายตั้มและเมียโดนรวบขณะมุ่งหน้าไปจังหวัดสระแก้วหลังถูกออกหมายจับ มีการรายงานด่วนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการจับกุมทนายตั้มและภรรยาได้แล้วที่จังหวัดฉะเชิงเทราหลังพบว่ากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดสระแก้วคาดว่าเป็นพื้นที่ที่สามารถข้ามไปชายแดนได้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมได้ก่อนในระหว่างเดินทางขณะนี้อยู่ในระหว่างนำตัวเข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติมที่กองบังคับการปราบปราม โดยก่อนหน้านี้ศาลอาญารัชดาได้ออกหมายจับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มในข้อหาฉ้อโกงฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินและสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินขณะที่นางปฏิตาเบี้ยบังเกิดถูกแจ้งข้อหาว่าร่วมกันฟอกเงินซึ่งมีการรายงานข่าวเมื่อเช้าว่าทนายตั้มได้ขับรถปอร์เช่สีน้ำตาลออกมาจากบ้านหรูย่านตลิ่งชันในช่วงเช้าที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณ เก้าโมงสามสิบนาทีก่อนที่จะถูกจับกุมได้ในเวลาดังกล่าวซึ่งต้องบอกว่าเรื่องราวของทนายตั้มนั้นมีให้ดุเดือดกันอย่างต่อเนื่องมีให้ตามกันตลอดต่อไปจะเป็นคลิปวิดีโอขณะจับกุมทนายตั้มได้นะครับผมจะเป็นคลิปวิดีโอที่ทางเจ้าหน้าที่และผู้สื่อข่าวนะครับผมได้ทำการอัดไว้นะครับลองไปรับชมกันดูได้เลยครับ
ดูกล้องเราอ่ะดูดูกล้องเราพยายามมาสายหนึ่งฝั่งไอ้ที่เขาทำงานเนี่ย
ปล่อยห้องข้างเขียวไว้ก่อนปล่อยข้างเขียวไว้ก่อน
ได้ได้
เป็นหมายจับของศาลอาญาเพิ่งออกวันนี้ แต่ไม่
แล้วทำไมถึงให้ผมขับมาตั้งไกลทำไมถึงไม่ไม่จับตั้งแต่ตอน
หมายเพิ่งออกเมื่อกี้เลย
เพิ่งออกครับพี่
ใช่
เดี๋ยวจะแจ้งสิทธิ์ก่อนนะ จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้
ตอนนี้ผมทราบสิทธิ์แล้วแหละ
ทราบสิทธิ์แล้วเนาะ
ครับผม
โอเค
เบื้องต้นข้อหาตามหมายจับทราบ
รับรับทราบ
ต้องอ่านยัง อ่าน
นี่ครับเขาเขาอ่านเรียบร้อยครับ ให้เจ้าตัวอ่านเรียบร้อย มีฉ้อโกงฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินและสมคบ กันตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพื่อกระทำการ ฐานฟอกเงิน ตามนี้ครับ แล้วก็ หมายหนึ่งเป็นของ
ภรรยา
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 รบกวนเลยครับ
มีทั้งหมดกี่หมายอะออกหมายจับมา
มันจะมีสอง ที่ติดมา
แต่พี่ไปเกี่ยวอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวคำให้การเดี๋ยวให้ไปให้กับพนักงานสอบสวนเบื้องต้นผมว่ากันครับ
ไม่เป็นไรตามตามหน้าที่ครับผมเข้าใจ จริงๆไม่ต้องให้ผมต้องขับมาไกลขนาดนี้เลย
สวัสดีครับรบกวนครับพี่ ตำรวจจากกองปราบ
อะไรครับอะไรใหม่ภรรยาด้วย
พอดี ของพี่ชื่ออะไร
อ๋อไม่ได้ยิน
ปณิ ปณิตาเบี้ยบังเกิดพอดีมีหมายจับของศาลอาญา
วอยี่สิบแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยเราไป
ของพี่ด้วยของตั้มด้วยทั้งสองคนส่วนของพี่เนี่ย จะเป็นร่วมกันฟอกเงิน และสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำการ ความผิดฐานฟอกเงินและได้กระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันตรวจสอบชื่อตามหมายจับ ฝากสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ที่ตรงไหม
ฝ่ายฝ่ายไม่ออก
อ่านเพิ่งออกเมื่อกี้ก็เลย
ฝ่ายไม่ออกครับ
เบื้องต้นเดี๋ยวผมแจ้งสิทธิ์ที่ไปรับทราบก่อน ก็คือให้การหรือไม่
ขอบัตรประชาชนพี่หน่อย
ไม่การก็ได้ ให้การหรือไม่ให้การก็ได้เพราะว่าถ้าให้การเนี่ยจะใช้เป็นพยานหลักฐานใน
พี่เล็กครับ วิ่งมาตรงแยกธนนท์เลยพี่หลี
ในชั้นพิจารณา แล้วก็
วอยี่สิบได้แล้ว
สามารถ
แยกธนนท์เลย
แจ้ง
มามาวอ
ทนายและก็ญาติให้รับทราบ แจ้ง ทราบเรียบร้อย
มามุ่งมุ่งหน้ามาเลยวอยี่สิบแล้ววอยี่สิบ
ก็เดี๋ยวเราต้องไปกับเจ้าที่ ไปที่กองปราบ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่
ไปเลยพี่ไปเสร็จแล้วก็
และที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ได้มีเหตุการณ์นะฮะทนายตั้มกับคุณพุทธอภิวรรณผู้นำเสนอข่าวช่องแปดนะครับผมส่วนเนื้อความจะเป็นยังไงนั้นมาครับมาฟังกันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจระหว่างนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดกับพุทธอภิวรรณผู้ประกาศข่าวดังที่ทางทนายตั้มออกบอกว่าขอให้เลิกคุกคามตนได้แล้ว หลังเสนอข่าวเรื่องมาดามอ้อยทั้งรายการซึ่งนานเป็นชั่วโมงแล้วแต่ละคลิปคนดูเป็นล้านๆรวมถึงมีสื่อเจ้าหนึ่งส่งนักข่าวบุกเข้ามาในบ้านถามว่าทนายตั้มอยู่ไหน ซึ่งในต่อมานะครับผมคุณพุทธอภิวรรณก็ฝากถึงทนายตั้มบ้างนะครับล่าสุดเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนายพุทธอภิวรรณมีการจัดรายการลุยชนข่าวเมื่อคืนวันที่ห้าพฤศจิกาและพูดถึงทนายตั้มว่าเวลาที่ทนายตั้มต้องการให้ทำข่าวเราก็ติดตามเราก็ทำให้ทนายตั้มก็มีน้ำใจให้แหล่งข่าวแต่วันนี้ทนายตั้มเป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่ทราบว่าโกรธใครมาถึงได้ฟาดงวงฟาดงาซะเยอะเหลือเกินผมขอชี้แจงตรงนี้นะครับและทีมงานไม่เคยไปคุกคามอะไรทนายตั้มทั้งนั้นทนายตั้มจำได้ไหมเวลาที่ทนายตั้มต้องการให้สื่อไปสัมภาษณ์แหล่งข่าวที่อยู่ตรงข้ามทนายตั้มไม่ใช่เหรอแต่พอวันนี้พอทนายตั้มมีประเด็นกลับตั้งคำถามถึงการทำหน้าที่ของสื่อทนายตั้มอยากฟังอะไรไหมครับ ถ้าหากผมไปคุกคามผมยืนยันกับทีมข่าวได้เลยว่าไม่เคยไปคุกคามถ้าทนายตั้มยังให้โอกาสดูช่องแปดอยู่อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดนะครับคืนนี้ทนายตั้มต้องดูช่องแปดแล้วขอบคุณผมด้วยซ้ำว่าผมกำลังจะเปิดอะไรบางอย่างที่เป็นประโยชน์กับทนายตั้มแต่ทนายตั้มบอกว่าผมไปคุกคามทนายตั้มแล้วทนายตั้มจำได้ใช่ไหมผมกล้าการันตีเลยนะว่าช่องผมเป็นช่องแรกๆที่พูดถึงคุณงามความดีของคุณในวันที่คุณเป็นกระแส อันนี้คือเป็นคำพูดของคุณพุทธอภิวรรณกล่าวไว้นะครับผมก็จะมีเรื่องการย้อนการนำเสนอข่าวของคดีความดีของทนายตั้มนะครับผมจากนั้นก็ย้อนไปนะครับผมย้อนเล่าข่าวลุงยี่สิบบาทในวันที่ทนายตั้มเคยถูกสังคมประณามว่าเราก็ยังมีนำมุมเสนอดีๆของทนายตั้มให้ได้ฟังกันนะครับผมรวมถึงคดีหวยสามสิบล้านทนายตั้มก็บอกให้สื่อไปถามคู่กรณีลุงจรูญสื่อก็ไปเฝ้าแม่ค้าหวยหลายวันแต่ก็ไม่เคยถูกกล่าวหาว่าคุกคามเลยสักครั้งเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเองสุดท้ายนี้คุณพุทธอภิวรรณทิ้งท้ายถึงทนายตั้มว่า ถ้าเหนื่อยนักก็ลองซ้อมดื่มอันนี้ยืนยันนะครับผมว่าไม่ได้เป็นการแซะแต่ถ้าไม่พอบอกกันได้พร้อมกับยกแก้วที่มีน้ำสีเหลืองอ่อนโชว์ให้แก่คนดูดูว่าคาดว่าเป็นน้ำที่ทำให้เหมือนน้ำปัสสาวะซึ่งทนายตั้มท้าสนธิลิ้มทองกุลเอาไว้ว่าถ้าตัวเองแพ้จะดื่มน้ำปัสสาวะเป็นจำนวนทั้งสิ้นเจ็ดสิบเอ็ดแก้วคุณพุทธอภิวรรณดื่มน้ำจากแก้วแล้วก็หัวเราะว่าอันนี้น้ำเกลือแร่นะจ๊ะไม่กินเยี่ยวจ้ะไม่รับคำท้าใครเดี๋ยวจะเข้าตัว ซึ่งก็มีการโชว์ภาพขึ้นมานะครับผมว่าปัสสาวะเจ็ดสิบเอ็ดแก้วจะต้องใช้เวลากี่วันซึ่งคนปกติซึ่งคนปกติเนี่ยจะปัสสาวะประมาณ ห้าถึงแปด ครั้งครั้งหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ร้อย ซีซีนะครับหรือประมาณวันละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย ซีซีแก้วน้ำปริมาตรมาตรฐานอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ซีซีหากต้องบรรจุน้ำปัสสาวะหนึ่งวันต้องใช้แก้วประมาณ หกถึงสิบ ใบเฉลี่ยแล้วนะครับผมในการดื่มน้ำปัสสาวะเจ็ดสิบเอ็ดแก้วใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง วันนะครับทั้งนี้รายการลุยชนข่าวก็มีการ on air ประมาณ สองชั่วโมงครึ่งและทั้งรายการนะครับผมย้ำนะครับว่าทั้งรายการก็นำเสนอแต่ข่าวของทนายตั้มทั้งหมดทั้งสิ้นตำรวจนำกำลังตรวจค้นบ้านทนายตั้มและภรรยาสองจุดในกทมและจังหวัดสมุทรสาครตรวจยึดของกลางเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมยี่สิบเอ็ดรายการพร้อมทั้งของมีค่าอื่นๆรวมทั้งสิ้นทั้งหมดสามสิบสี่รายการเมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดความคืบหน้าภายหลังตำรวจควบคุมนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มและนางปฏิตาเบี้ยบังเกิดซึ่งเป็นภรรยาได้ที่จังหวัดฉะเชิงเทราก่อนคุมตัวมาสอบสวนที่กองบังคับการปราบปรามเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ต่อมาตำรวจสรุปผลการค้นบ้านทนายตั้มสิทธา ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาในข้อหาฉ้อโกงฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินและสมคบการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ไม่ได้มีการสมคบกันและนางปฏิตาเบี้ยบังเกิดภรรยาผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาข้อหาร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันโดยตกลงตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ไม่ได้สมคบกันโอ้โหยิ่งอ่านยิ่งงงนะฮะแต่เอาง่ายๆเลยนะครับผมเป็นการร่วมมือกันตั้งแต่สองคนขึ้นไประหว่างทนายตั้มสิทธาและทางภรรยานะครับผมในข้อหาฟอกเงินนะครับผม ต่อมานะครับเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจค้นพื้นที่สองจุด จุดแรกบริเวณบ้านหลังหนึ่งแขวงบางเชือกหนังเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครสามารถตรวจยึดของกลางได้สามสิบสี่รายการประกอบไปด้วยกระเป๋าแบรนด์เนมยี่สิบเอ็ดรายการโทรศัพท์มือถือสามเครื่องพระเครื่องสามองค์นาฬิกาข้อมือสองเรือนบัตรเครดิตและบัตรกดเงินสดสามใบกุญแจรถยี่ห้อปอร์เช่หนึ่งดอกและ token key หนึ่งอันส่วนที่จุดที่สองนะครับผมห่างจากบ้านหลังที่หนึ่งภายในพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสาครไม่พบสิ่งของที่ให้ทำการตรวจยึดสำหรับท่านใดนะครับผมสามารถเข้าร่วมแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของทนายตั้มและข่าวต่างๆได้เลยนะครับสามารถคอมเมนต์ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ